การยื่นหนังสือเพื่อส่งเสียงข้อเรียกร้องของชาวบ้านรอบเหมืองทองคำจังหวัดพิจิตรนับเป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่เคยมีใครนับแต่เป็นภาพซ้ำซากแก่หลายคนที่ติดตามข่าวนั่นหมายถึงการส่งเสียงเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐช่วยแก้ปัญหาของชาวบ้านยังไม่ประสบผลใดๆ
จริงๆแล้วเรายื่นตั้งแต่คัดค้านการขอประทานบัตรของบริษัทเนี่ย ค้านมาตั้งแต่ปี 48 จนปีนี้ก็เป็นปี 58 เป็น 10 ปีแล้วนะคะ ก็เดินทางมาค้านที่กพลอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลาเมื่อก่อนคือเรามาแล้วก็ทุกครั้งที่เรามาแล้วก็หวังว่าพอเรามาแจ้งกับทางกพลแล้วจะกพลทราบก็จะได้หยุดหรือว่ายั้ง ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าปรากฏว่าเขาไม่ได้ฟังเสียงคัดค้านหรือว่าหนังสือร้องเรียนของเราเลยจนปัจจุบันเนี่ยมันเกิดความรุนแรงก็คือชาวบ้านเจ็บป่วยแล้ว แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นคดีฟ้องในศาลปกครองหรือว่าชาวบ้านทุกพลภาพจนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คำบอกเล่าของสื่อกัญญาธีรชาติดำรงตัวแทนชาวบ้านรอบพื้นที่เหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นกลุ่มที่ตรวจพบสารโลหะหนักในร่างกายและยังหาสาเหตุที่มาของสารเหล่านี้ไม่ได้ถึงการต่อสู้ของพวกเขาผ่านการยื่นหนังสือต่อกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ด้วยความหวังที่จะได้รับการช่วยเหลือและความเป็นธรรมในตลอดระยะเวลาเกือบ10 ปีที่ผ่านมา
ก็มันเป็นเพียงความหวังเล็กๆเท่านั้นเองเพราะว่าหลังจากเรามีความหวังขึ้นมามากในช่วงที่ก่อนหน้านี้ก็คือที่ทางท่านอธิบดีท่านได้สั่งหยุด แต่พอท่านสั่งเปิดเนี่ย มันเหมือนแสงเทียนมันเริ่มจะดับแต่เรามองว่าตั้งแต่เราร้องกพลมาเนี่ยเพิ่งมีรุ่นนี้นะคะที่เรารู้สึกว่าเขาดูแลเราเขาช่วยเหลือเราตลอดเวลาที่ เราร้องมาเป็น10 ปีเนี่ยมีแต่ทุกคนที่บอกว่าคือปฏิเสธเราแล้วก็ เหมือนแสดงอาการไม่ค่อยพอใจที่เวลาที่เรามาร้อง แต่มีคราวนี้ ที่เรารู้สึกว่าท่านดีกับเราท่านให้ความช่วยเหลือให้ความเป็นธรรม แต่ก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นว่าเรายังจะสามารถหยุดเหมืองแห่งนี้ได้หรือไม่ ก็คงต้องพยายามต่อไป
ซึ่งแม้การเข้ายื่นหนังสือในแต่ละครั้งดูจะไม่เห็นผลมากนักจนทำให้ความหวังเริ่มลดลงแต่สื่อกัญญาและกลุ่มชาวบ้านก็ยังคงยืนยันจะต่อสู้เพื่อนำไปสู่เป้าหมายคือทางออกที่เกิดประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่าย
คือเราต้องสู้ให้ชาวบ้านรอดให้ได้ คือยังไง มันจะเกิดจากเหมืองหรือไม่เหมืองก็ตาม แต่ตอนนั้นณตอนนี้ก็คือที่แถวนั้นหรือว่าบริเวณแถวนั้นมันเป็นพิษแล้วเราต้องเอาชาวบ้านให้รอดจากพิษตรงนั้นให้เขามาหารือร่วมกับชาวบ้านเพื่อหาข้อยุติเราไม่อยากที่จะไป เป็นศัตรูหรือว่าไปร้องเรียนกันอยู่คือเรามากพลเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีทางออกร่วมกันที่ดีได้ควรที่จะทำชาวบ้านจะได้ไม่ต้องเป็นโรคประสาทหรือโรคจิต
กว่า 10 ปีแล้วที่การต่อสู้เพื่อเรียกร้องความช่วยเหลือและความเป็นธรรมของกลุ่มชาวบ้านรอบพื้นที่เหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตรมีมาอย่างต่อเนื่อง และดูว่าจะยังไม่ได้ข้อสรุปออกมาในเร็วๆนี้ แต่กลุ่มชาวบ้านก็ยังคงเชื่อว่าการมีหน่วยงานกลางเข้ามาช่วยตรวจสอบปัญหาทั้งด้านสุขภาพและด้านสิ่งแวดล้อม จะเป็นหนทางที่นำไปถึงคำตอบของปัญหาได้ ขวัญชนกเดชนีถ่ายภาพ วรัญญาจันทาทิพย์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน